บนเส้นทางของนักวิ่งทั่วไป เป้าหมายคือ เส้นชัย แต่การวิ่งของเครือข่ายครอบครัว ทุกย่างก้าว คือการได้ช่วยเหลืออีกหลายครอบครัว นอกจากจะได้สุขภาพดีทั้งครอบครัวแล้ว ยังได้ความสุขใจ ที่ได้เป็นผู้ให้แก่สังคม มาร่วมเป็นผู้ให้ ด้วยการร่วมวิ่งทั้งครอบครัว ในงานเดินวิ่งการกุศล เครือข่ายครอบครัวเพื่อครอบครัวไทย อาทิตย์ที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ณ เสาธงใหญ่ กระทรวงสาธารณสุข ติดตามรายละเอียดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แฟมิลี่เน็ตเวิร์ก ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือทางหน้าแฟนเพจ Facebook เครือข่ายครอบครัว โทร ศูนย์ สอง เก้า ห้า สี่ สอง สาม สี่ หก ถึง เจ็ด สนับสนุนโดย สสส มูลนิธิเครือข่ายครอบครัว เป่ายิ่งฉุบ กระทรวงสาธารณสุข และสมาพันธ์ชมรมวิ่งเพื่อสุขภาพไทย แล้วเจอกันนะครับ